สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูไก่แจ้สวยงามนะครับ ของจังหวัดบึงกาฬ นี่นะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่นี้แหละครับ ตัวนี้เป็นสีแฟนซีแล้วก็ป่าเหลืองนะครับ ขาสั้นขากลาง วัยหนุ่มสาวนะครับ ตอนนี้เริ่มไข่กันแล้ว ให้อาหารตอนเย็นนะครับ มีตัวเมียอยู่หกตัวนะครับ ตัวผู้สาม เป็นเก้าตัว เก้าตัว อาหารที่ให้ตอนนี้นะครับ ผมก็จะเอาอาหารไก่เล็กแล้วก็อาหารไก่ไข่ผสมน้ำ แล้วก็มีหญ้าเนเปียข้าวสารด้วย บำรุงหน่อยเพราะว่าพวกนางกำลังไข่ อันนี้ถ้าใครชอบหรืออยากได้เราก็แบ่งนะครับ ทักมาได้ อยู่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่ในตัวอำเภอเลย เลี้ยงมานานแล้วนะครับ ขายจนแบบว่าหมดไปหลายชุดละ อันนี้ล่าสุดเหลือเท่านี้แหละ ไก่พวกนี้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราปล่อย เราเลี้ยงแบบปล่อยไม่ได้ขังกรง บางทีก็ขึ้นต้นไม้นะครับ นอนบนต้นไม้ นี่เลย ต้นลิ้นจี่ ไก่ไม่เครียดนะครับ เพราะว่าไก่ ได้เดินเล่น ได้คุ้ยเขี่ยดิน